โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Jin HoNo นะครับผมอยู่ในหน้าตารีวิวตัวละครกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลย ตอนนี้ยอด sub นิ่งมากๆ ฝากด้วยแล้วกัน ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยนะผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้เรามารีวิว monster วาเคลลี่ธาตุลมนะครับผมเป็นวาเคลลี่ตัวที่สามแล้วนะฮะสำหรับรอบนี้เนาะอาทิตย์นี้คือวาเคลลี่เนาะ เออเขาปรับมาดีโอเค พอสมควรนะครับผมวาเคลลี่เกือบทุกธาตุเลยนะครับ มา วาเคลลี่ธาตุลมเป็นสายโจมตีนะครับผม เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า ค่อนข้างจะสูงมากๆสำหรับ เอช พี สายโจมตีเนาะส่วนต่อมา Attack อยู่ที่ แปดร้อยหนึ่ง นะครับผมค่อนข้างสูง Defense อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่อนข้างจะอยู่กลางๆนะครับผมส่วน Speed นี้สูงมากๆนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นี้คือแบบเป็น อ่าสายโจมตีที่มี เอช พี สูง Attack สูง แล้วก็ Speed สูงมากๆสำหรับน้องวาเคลลี่ธาตุลมนะครับผม โอเคนะ stat ของน้องโอเคมากๆสำหรับ stat เริ่มต้นนะครับผม ส่วนของ rune ที่ผมแนะนำเป็น rune อ่าพิฆาตหรือ rune คีแดมสองอย่างนี้ใช้ใช้ได้เลยนะผม ส่วนเซตที่สองก็น่าจะเป็น crit rate ก็ได้นะผม crit rate หรือวิวก็ได้ไว้สำหรับแบบว่า อ่าเจอสาย speed แล้วมันสามารถลบ buff ได้อะไรเงี้ยก็ใช้วิวไปก่อนก็ได้นะครับผมอืมโอเค ส่วนช่องสองนะครับผมเป็น Attack Attack ไปเลยนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ช่องสุดอ่าช่องสี่ก็จะเป็น crit dam นะครับผม ช่องสุดท้ายก็จะเป็น Attack แบบนี้ไปเลยนะครับผมเน้น damage แรงๆไปเลยนะครับผม ตัวนี้สามารถไปได้ทั้ง Guild War Siege War แล้วก็ Arena นะครับผม RTA ได้บางตานะครับผม เป็น combo ที่ อ่าอืมเฉพาะทางซะมากกว่านะครับผม combo ของวาเคลลี่ธาตุธาตุลมเนาะอืมโอเค จะ skill โกงยังไงจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูในรีวิว skill กันนะทุกคนไปไปดูกัน โอเคครับผมเข้าสู่หน้า skill ของน้องวาเคลลี่ธาตุลมนะครับผม skill แรกนะผมทำการโจมตีศัตรูมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลด cooldown ศัตรูลงนะผม พร้อมกับถ้าศัตรูตายสามารถใช้ skill สองต่อเนื่องได้เลยนะครับผมประมาณนี้ ปึ้งใช้ skill สองต่อเนื่องได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวาเคลลี่นะครับ ส่วนต่อมานะผมเป็น skill สองนะครับผม สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเมื่อศัตรูตายจะเป็นอมตะหนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็จะรี skill ของ skill สามเป็นศูนย์ทันทีนะครับผม ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับผม สามารถใช้งานได้ทันที เมื่อศัตรูตายแล้วก็ติดอมตะด้วยนะครับผม โดยใช้ skill สองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ้ง ปึ้ง จะเป็นอมตะ หรือว่ามี buff อมตะที่สามารถใช้ skill สามต่อเนื่องได้นะครับผม ก็คือการ reset skill สาม สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับ มาดู skill สามนะครับผมเป็น skill ที่เขาปรับใหม่มานะผมเป็นการโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายแบบสุ่ม สองถึงสาม ครั้ง หากศัตรูมีสถานะอมตะนะผมจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูนะครับ อืม ก็คือว่า เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ แล้วก็ สองถึงสาม ครั้งสุ่มขึ้นมานะผมว่าเฮ้ย สองถึงสาม ครั้งนี้มันจะมีครั้งครั้งหนึ่งนะครับผมที่ อ่าจะเป็นการโจมตีครั้งที่สี่นะครับผม ก็คือว่าครั้งแรก ยิงไป ปึ้ง ก็สุ่มอีกสองครั้งนะครับผม เผลอๆมันมีอีกครั้งที่สามแบบเมื่อกี้นะครับผม มันเป็นเหมือน damage แถมขึ้นมานะครับ บางครั้งก็ไม่ออกนะ สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมจะรอดู มันไม่ออก หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันจะไม่ออกนะครับผม บางครั้งมันมีแค่เปอร์เซ็นต์ติดเท่านั้นนะครับผม ที่มันจะติดสี่ครั้งนะทุกคน ปกติวาเคลลี่มันจะยิงทั้งหมดสามครั้งนะครับผม ครั้งนี้มันปรับใหม่เป็นการสุ่ม สองถึงสาม ครั้งนะครับ แต่ว่าการโจมตีแรกก็จะเป็นการที่โจมตีศัตรูที่เราเลือกได้ การโจมตีครั้งที่สอง สาม สี่อ่ะ มันก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับผม อืม แต่ว่าถ้าเรามี buff อมตะอยู่บนหัว เราก็สามารถโจมตีแบบไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน สำหรับน้องวาเคลลี่ธาตุลมนะครับผม ถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพาไปดูใน arena นะครับทุกคน ปะไปดูกัน โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกัน วาเคลลี่สามารถไปเล่นคู่กับพีทไฟได้นะครับผม เป็นตัวอะไรก็ได้ที่มี buff อมตะสามารถ buff ให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า จริงๆอ่ะพาลาดินแสงก็ไปเล่นได้นะครับผม ไป buff ให้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ปะไปดูกัน อีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุน้ำให้หมดเลยนะครับผม มีตัวไม่ใส่ rune ด้วย ให้ตายเถอะ รอปรับ rune อยู่นะวันเสาร์อ่ะ เฮ้ย วันศุกร์สิ อืม วันศุกร์ตอนห้าทุ่ม ปึ้ง ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ทำอะไรไม่ได้ เปิดเกาะนะครับผม ก็มาดูกันว่าน้องจะยิงกี่ที ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม มันก็จะตายไปเลยครับผม สองตัว คือแบบ damage มันรุนแรงอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าเราจะฆ่าตัวนี้ ไม่น่าตาย <laughs> เดี๋ยวจะเราจะมาดู skill สองกันนะผมว่าเขาจะ reset ไหมนะครับผม เดี๋ยวต้องเก็บ skill สองเอาไว้ มา เราจะเก็บ skill สองเอาไว้ ทำ damage ให้ศัตรูตายนะครับผม กลางขึ้นมา แต่ท่าทางน่าจะเก็บยากอยู่นะครับผม ปึ้ง เฮ้ย เก็บสักที อ่า ยากจริง กลางไปเลยครับ เฮ้ย กลางไปเลยนี่ skill cooldown ยังเนี่ย อ่า เรียบร้อยครับผม skill ไม่ cooldown อันนี้คือข้อเสียเหมือนกันนะทุกคน ถ้า skill ไม่ cooldown อ่ะ เอ้ย ถ้า skill cooldown อยู่อ่ะ อ่า วาเคลลี่จะทำอะไรไม่ได้นะสำหรับ skill สามนะครับผม <laughs> อันนี้ต้องต้องนับ cooldown กันดีๆนะทุกคน ถ้าจะไปลง Guild War Siege War อะไรเงี้ย อืม ส่วนมากก็เอาไปจิ้มจิ้มแทงแทง ก็ตายเกือบหมดแล้วอ่ะ แล้วก็ค่อยๆเก็บได้ อันนี้ cooldown มาแล้วนะทุกคน โอเค เหลือดาบหนึ่งพอดีนะผม น่าจะทัน ปึ้ง มา เยอะนักหรอครับ อือหือ สี่ที ผมคิดว่ามันก็ติดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม ไอครั้ง ไอครั้งที่สี่อ่ะ เดี๋ยวผมเอา ยิวออกดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นตอนมันรี skill นะครับผม เฮ้ย ไม่ใส่ rune อะเราอะ <laughs> โอเค มันจะตายหมดไหมอะทุกคน ไม่น่าหรอกมั้ง อ่า ไม่รู้จะตายหมดหรือเปล่านะทุกคน จิ้ม หนึ่ง สอง สาม โอเค ออกสามที เยี่ยม เหมือน เหมือน เหมือนมันอยากจะให้เราเห็นว่า เฮ้ย skill สองมัน reset ยังไงวะทุกคน เอาเรื่อง โอเค น่าจะตายนะครับผม น่าจะตายนะทุกคน ไป โอเค มีอมตะอยู่บนหัวพอดีนะครับผม แล้วก็ buff ดาบยังไม่มา รี อี เอ็กซ์ ก็ไม่มา ให้ตายเถอะ นี่ครับผม มันจะรี cooldown ทันที สามารถใช้ต่อได้นะครับผม ถ้าใช้ skill สองนะ ถ้าใช้ skill สองฆ่าศัตรูแล้วศัตรูตายอ่ะ มันจะ reset แล้วก็มี buff อมตะอยู่บนหัวนะครับผม อืม สำหรับน้องวาเกลลี่ธาตุลม ก็เป็นตัวที่หาง่ายนะครับผม สามารถฟิวชั่นขึ้นมาได้สำหรับธาตุนี้เนาะ อืม เอาไปใช้ได้นะทุกคน Guild War Siege War ชิลสบายนะ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ผมกับน้องวาเคลลี่ธาตุลม เดี๋ยวผมขอสรุปก่อนเลย เป็นตัว damage ที่ stack โหดพอสมควรนะผม เอช พี ก็อยู่สูง Attack ก็สูง Speed ก็สูงนะครับผม เราดันแค่ อ่า Attack ขึ้นมาก็พอนะผม Speed จริงๆอ่ะ อ่า ถ้าไม่มีตัวลบ buff อ่ะ มันก็สามารถเล่นช้าได้แล้วทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะผม แต่ว่าถ้าเจอพวก อ่า ลบ buff อะไรอย่างเงี้ย ลบ buff เร่ง เร่งเกจโจมตีเราแบบให้ตายทันทีอ่ะ อันนี้ก็ต้องควรระวังด้วยนะผมไปกับพวก buff อมตะเลยก็ได้ อย่างโพไซดอนแสง อย่างพีทไฟ อย่างพาลาดินแสงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับผม อืม ก็สามารถไปใช้ได้แล้วก็เป็นตัวฟิวชั่นด้วยนะทุกคนไม่ต้องไปเปิดหาตัวมันซะเท่าไหร่เป็นตัวที่หาง่ายนะครับผมแค่ฟิวชั่นขึ้นมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวของผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด sub นะทุกคนอย่าอย่าให้ sub นิ่งเลยนะอืมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย